สวัสดีค่ะ ป้าดาพามาชงกาแฟนะคะ กาแฟ หวานมัน เข้มข้นค่ะ ใส่ครีมเทียมลงไปก่อนนะคะ วันนี้ชง3แก้วค่ะ ใส่ครีมเทียมลงไป ตามด้วยน้ำตาลนะคะ แฟนคลับขอความหวานจากน้ำตาลเพิ่มค่ะ แฟนคลับขอความหวานจากน้ำตาลเพิ่ม เราก็จัดให้นะคะ ตามด้วยผงกาแฟค่ะ ตามด้วยผงกาแฟนะคะ น้ำร้อนมาค่ะ ใส่ตามสเกลข้างแก้วนะคะ ใส่น้ำร้อนจัดๆลงไปค่ะ ชงให้ของแห้งทั้งหมดละลายเข้ากันดีก่อนนะคะ เห็นไอความร้อนไหมคะ วันนี้ชงสูตรตามใจแฟนคลับค่ะ เดี๋ยวคิวต่อไปก็จะเป็น ตามสูตรแม่ค้านะคะ อันนี้สูตรตามใจแฟนคลับก่อนนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ แฟนคลับขอมาป้าดาจัดไปค่ะ ชงค่ะ วันนี้เปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะคะ ค่ะ น้ำแข็งมาค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ ใส่ไปเลย เสียหน้าไม่ว่า ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ ร้านป้าดานะคะ 1แก้ว 2แก้ว ราดด้วยนมข้นจืดค่ะ ใส่น้ำกาแฟของเราลงไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กาแฟ เข้มข้นหวานมันราดด้วยนมข้นจืดอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณ